สร้างความน่าสนใจให้กับภาพด้วยความคมชัด ความคมชัดนับเป็นสิ่งที่ผู้บันทึกภาพจะได้เรียนรู้เป็นทักษะแรกๆในการทำให้ส่วนนั้นมีรายละเอียดที่ชัดเจนและปราศจากข้อสงสัย การทำภาพถ่ายให้มีความคมชัด ไม่ว่าจะทั้งฉากหรือส่วนใดส่วนหนึ่งนั้น เราจะต้องทราบอยู่2รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ 1. ความคมชัดที่เกิดจากอุปกรณ์ ซึ่งก่อให้เกิดไฟล์ต้นฉบับ และ 2. ความคมชัดที่เกิดจากการปรับแต่งเพิ่มเติมเอาภายหลัง มีหัวข้อต่างๆที่ขออธิบายพอสังเขปดังต่อไปนี้ ความคมชัดจากเลนส์ ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ดีเพียงพอที่เลนส์ราคาถูกๆ จะให้ความคมชัดได้ดีแล้ว ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง แต่อย่างไรก็ตามในทักษะขั้นพื้นฐานของผู้เรียนควรทราบการควบคุมกล้องถ่ายภาพดิจิตอลขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูรับแสง ค่าความคมชัดสูงสุดที่เลนส์ตัวนั้นสามารถทำได้ และศึกษาผลกระทบของการใช้รูรับแสงค่าต่างๆ กับการกระเจิงของแสงภายในตัวเลนส์ให้ดี เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีที่สุด ความคมชัดจากช่วงระยะชัด ผลกระทบที่จะส่งถึงช่วงระยะชัดหรือ depth of field หลักๆก็จะเป็นขนาดของเซ็นเซอร์รูปภาพ ว่าด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ ค่าความคมชัดหรือช่วงของโฟกัสจะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ตามด้วยทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่เลือกใช้ตามวัตถุประสงค์ อีกทั้งเทคนิคในการควบคุมค่าดังกล่าวจากประสบการณ์ที่จะช่วยให้วัตถุในโฟกัสมีความครอบคลุมระยะที่ดี ความคมชัดจากซอฟต์แวร์ก่อนประมวลผลเป็นไฟล์ JPEG กรณีที่มีการบันทึกภาพเป็นไฟล์ JPEG ตัวซอฟต์แวร์ในกล้องถ่ายภาพดิจิตอลจะมีการอัดค่าความคมชัดมาให้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่า Capture Sharpening ถ้าไม่ไปทำอะไรกับภาพต่อ ก็อาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากนัก แต่ขอให้คิดก่อนว่าเป็นความคมชัดประดิษฐ์ที่ไม่ค่อยฉลาดมากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับการนำมาเลือกความคมชัดด้วยตัวเอง ความคมชัดจากการตกแต่งโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ความคมชัดที่เรากำหนดส่วนเองได้เรียกว่า Creative Sharpening หมายถึงความคมชัดที่เกิดจากการจัดการในภาพด้วยตัวเราเอง ในส่วนนี้เราสามารถที่จะให้จุดที่มีความสนใจนั้นโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แต่จะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม และทักษะการใช้งานให้ดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป จนภาพกระด้างหรือดูไม่คมชัด การใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ตรงข้ามความคมชัด สิ่งที่อยู่ตรงข้ามความคมชัดก็คือความไม่คมชัด อาจจะมากไปจนถึงความเบลอของภาพ โดยที่ก็มีข้อดีอยู่เช่นเดียวกัน คือทำให้ส่วนที่ดึงดูดสายตาในการชมภาพลดความสำคัญลงไป ส่วนนี้ก็ขอให้นึกเลยไปถึงการจัดเฟรมภาพที่มุ่งเน้นความสนใจมาที่จุดสนใจเพียงอย่างเดียวก็จะดี อาทิขยะที่ปรากฏอยู่บนหาดทรายในระยะของความคมชัดเป็นต้น